สวัสดีครับอยู่กับเรา CaptainCards ครับผมวันนี้มา battle อีกแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มีลาโบน
อ๋อ
แล้วก็มีน้องเป็ดเนี่ยน้องเป็ดตอนนี้ก็คือถึงที่ของน้องแมวบ้างแล้วครับผม
น้องเป็ด ครับ
มาสเคเนียครับผม
ครับผม
เป็น starter ตัวที่3ที่เหลืออยู่นะตัวท้ายเก็บไว้เลยนะตัวปลดผลเลยเก็บไว้ตัวท้าย
ครับผม
ชอบมาก ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เรามาเล่นกับ deck อะไรครับเนี่ย
ลอสครับผมลอสกิราติน่า
ใช่เหรอลอนกิลาติน่า
ใช่ครับผม
ได้
ผมจะหลอกคุณทำไมอะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว battle เป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาตัดสินกันว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลัง
ครับผม
อ่ะน้องอาร์มทายคู่หรือขี้
<laughs> คู่ครับผม โอ้โดนรู้ทัน
คู่ครับผม
ผมเริ่มก่อน
โอเคครับ โอเคครับผมเริ่ม battle เลย มิว
คิดว่าขวาครับผม
เชิญเลย
เข้า turn จั่วครับผม ผมลง คิวาวากับ อู้ครับผม
โอ้โห
แล้วใช้บัตร Battle VIP เลยนำ Pokemon 2ตัวครับผมจากในสำรับที่เป็นพื้นฐานนะผมลงที่ตำแหน่ง bench ได้เลยแต่ต้องใช้ใน turn แรกเท่านั้นครับผมเลือกเป็น2ใบนี้ครับผมกิราติน่ากับเกโคกะครับผม ใช้ความสามารถของเรเดียนเกโคกะครับผมการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผม
อ่ะฮะ
ทิ้งการ์ดมือ1ใบครับผมทิ้งการ์ดพลังงาน
อืม
ยกการ์ด2ใบจากนั้นผมใช้ความสามารถของคิวาวาเลยครับผมคัดสรรบุปผาครับผม
ว่าไป
เปิดการ์ด2ใบครับผมเลือก1ใบไป Lost ครับผม1ใบขึ้นมือจากนั้นผมใช้ใบนี้เลยครับผมสับเปลี่ยน Pokemon ครับผม
ครับผม
สลับคิวาวาบนตำแหน่ง bench กับตำแหน่งต่อสู้ครับผม
ได้เลย
จากนั้นผมใช้คัดสรรบุปผาอีกทีครับผม
เก่งเกิน
นำใบนี้ไป Lost ครับผมใบนี้ขึ้นมือ
<laughs> สองซูจิเลยเหรอ
ส่งซูจิเลยครับผมแล้วผมใช้เนสบอลต่อเลยครับผม
โอ้โหฟูจัด
นำ Pokemon พื้นฐานครับผมจากในสำรับผมลงที่ตำแหน่ง bench เลยครับผม ผมเลือกคิวาวาครับผม
ครับผม
จากนั้นเราติดบิชคอร์ดครับผม
ครับผม
ด้วยความสามารถของบิชคอร์ดครับผม Pokemon พื้นฐานนะผมจะค่าหนีลดลง1ครับผม
ของทุกคนเลยนะ
ครับผมผมเอาคิวาวาครับผมหนีลงมาครับผม แล้วนำคิวาวาตัวใหม่ขึ้นไป
ครับผม
ใช้ความสามารถคิวาวาอีกครั้งนึงครับผมคัดสรรบุปผาครับผมใบนี้เป็นลอสผมจากนั้นพี่อาร์มจบ turn เลยครับ
โอ้โห แน่นเกินพ่อเดินจั่วการ์ดครับผม
ครับผม
เปิดมาดีเปิดมาดีผมลงเหนียวฮะครับผม ลงมาที่ bench ครับผม
อุ้ยเหนียวฮะ
จากนั้นผมใช้เนสบอลครับผม
ครับผม
เลือก Pokemon พื้นฐานหนึ่งตัวลงมาที่ bench ได้เลยผมเลือกเป็นฮิตซุยเดเดียครับผมจากนั้นผมใช้เลเวลบอลครับผม
ครับผม
เลือก Pokemon ที่มี HP ไม่เกิน91ใบขึ้นมือ
ครับผม
ผมเลือกเป็น นี่ให้ใบครับ
ครับผม
เห็นนะครับผมขอปักโบรทาวครับผม
ทำอะไรได้ครับเนี่ย
เป็นของใหม่ของดีบอกว่า turn ละครั้งครับผมใน turn ของทั้งสองฝ่ายสามารถนำ Pokemon พื้นฐานหนึ่งตัวลงมาที่ bench ได้เลย
ครับผม
ผมขอใช้ความสามารถของโบรทาวเลยหนึ่งตัวผมเลือกเป็นมานาฟรีครับผม
ครับผม
เอามาก่อนครับกลัวกลัวกลัว
โอ้ ในลิงเกโคกะผมไม่ได้ใช้
จากนั้นครับผมผมขอใช้ความสามารถของมิวครับผม
ครับผม
หางลึกลับครับผมเปิด top deck 6ใบครับผมจากนั้นผมสามารถหยิบ item 1ใบจากตรงนั้นน่ะขึ้นมือได้เลย
ครับผม
ผมขอเลือกเป็น Nest Ball ครับผมแล้วผมก็ใช้ Nest Ball ต่อเลยครับ
ครับ
ขอเลือกเป็นเนียให้อีกใบครับ
โอ้เหนียวฮะที่ไม่ใช่เหนียวไก่
จากนั้นผมติด Double Turbo Energy ให้กับเนียวฮะตัวนี้ครับผม
ครับผม
แล้วผมก็ใช้ support เลยครับผมงานวิจัยของศาสตราจารย์ครับผมทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดเลยแล้วก็จั่วการ์ด7ใบครับผมแล้วก็
ครับผม โอ้
มีจี้เหลือใบหนึ่งทิ้งไปจั่ว7ครับจากนั้นครับผมขอจบ turn เลย
ครับผมผมเขาเดินจวกการ์ดครับผมอย่างนี้ผมก็ใช้ ใบนี้ไม่ได้เลยครับ
มันเต็มแล้วอ่ะ
โบรทาว
<laughs> มันเต็มอ่ะมันเต็มอ่ะ
ผมใช้การทดลองของอะโครมาเลยครับ
ครับผม
เปิดการ์ด5ใบครับผมนำ2ใบไปร้อยครับผมนำ3ใบขึ้นมือ
ได้เลย
ผมนำบัตร Battle VIP กับฮิราสเกตครับผม
ครับผม
ที่ Lost Zone เลยใช้ความสามารถคิดว่าวานเลยครับผมคัดสรรบุปผาเปิดการ์ด2ใบครับผม1ใบไป Lost 1ใบขึ้นมือ เอากิราติน่าครับผม
ได้ครับผม
ผมใช้ความสามารถของ Leading เคโคกะเลยครับผมการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผมทิ้งพลังงานจากมือ1ใบครับผมจั่วการ์ด2ใบ
ได้เลย
สับเปลี่ยน Pokemon ครับผม
โอ้โหรัวรัว
รัวๆคิววาครับผมคัดสรรบุปผาครับผมเปิดการ์ด2ใบ1ใบไป Lost ครับผม
มานาฟรี
มารับฟรีครับผม1ใบขึ้นมือจากนั้นติด Energy กับคิววาครับผม
ครับผม
หนีเลย
หนี
หนีเลย
หนี
หนีครับผม
ว่าไปไม่เอาคิดว่าไปอีกตัวขึ้นมาแล้ว
โอ้คุณผมจะหนีไม่ผมจะไปต่อไม่ได้เลย
<laughs>
วิวัฒนาการครับผมกิราติน่าเป็นกิราติน่า V-Star ครับผม
โอ้
เดี๋ยวว่าผมปักทางอีกมาเพิ่มอีก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไปนี้ใจเย็น
เผื่อคุณจะจงจะจับ มิราจเกตครับผม
ครับผม
หากผมไม่มี Lost 7ใบใช้ไม่ได้ครับผม
อ่า
ครับผมหากมี Lost ครบแล้วครับผมสามารถนำพลังงานพื้นฐานที่สีแตกต่างกันนะผมจาก2 ใบในสำรับขึ้นมาวางที่โปเกมอนตามใจชอบไปเลย
อืม เชิญเลย
จากนั้นผมความสามารถของอู้ครับผมตะเตรียมจาก Lost Zone ครับผมหากผมมี
ครับผม
Lost 4ใบขึ้นไปครับผม
อ่า
ถ้าโจมตีของผมครับผมจะไม่ต้องใช้ Energy ในการโจมตี
ก็คือแกล้งพ่นไม่รู้ไม่ชี้ 110 damage
แกล้งปล้นไม่รู้ไม่ชี้ครับผม 110 damage ครับผม
มิวผมก็หมดสภาพเลยครับ
ครับผมวางนับเบน damage แล้วนะครับ
วางแล้ว
หยิบการ์ดรางวัล1ใบ
ผมเลือกเอาเป็นเนียวฮาคนนี้ครับขึ้นไปข้างบนครับเขาเดินจั่วการ์ดครับ
ครับผม
ผมใช้เลเวลบอลครับผม
ครับผม
เลือกโปเกมอนที่มี HP ไม่เกิน90 1ใบขึ้นมือ
ครับ
ผมเลือกเป็นเนียโรเตครับผม
เนียวโรตี
โรเตโรเต <laughs> วิวัฒนาการนะผมเหนียวฮะหนึ่งตัวเป็นเนียวโรเตครับผม คล้ายๆโรตีหอม
เนียวโรตีมีทั้งไก่และโรตี
<laughs> จากนั้นผมใช้ลูกอมประหลาดครับผม
ครับผม
เลือกโปเกมอนร่าง2บนมือของผม1ตัวครับผมวางบนโปเกมอนพื้นฐานได้เลยข้ามร่าง1ไปเลยแบบฉิวๆ
ครับผม
ผมก็เลือกเนี่ยครับผมเนี่ยฮะกลายเป็นมาสเคอเนียครับผม
ว้า
จากนั้นผมแปะโวทาวครับผม
ว้าเฮ้ยของผม
<laughs> ขอโทษขอโทษครับ <laughs> แล้วผมใช้เลยโวทาวครับผม
โอ้ โหขโมยกันซึ่งหน้าเลยครับ ครับผม
มันโปเกมอนพื้นฐาน1ใบลงมาที่ bench ได้เลย
ครับผม
ผมเลือกที่จะไม่เอาออกมาครับผม
เฮ้ย
ลงเรเดียนฟูดินครับผมลงมาที่ bench ครับผม
ครับผม
แล้วก็ผมก็ติด Energy ให้กับ Double Turbo Energy ให้กับมัสเคเนียครับผม
ครับผม
จากนั้นผมใช้งานวิจัยกับศาสตราจารย์เลยครับนี่
ครับผม
จั่วการ์ด7ใบ
ครับผมแต่ต้องทิ้งก่อนนะ
ไม่มีทิ้งละ จากนั้นผมใช้ Hyper Ball ครับผม
ครับผม
ทิ้งการ์ดมือ2ใบครับผมผมทิ้งเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์ครับผม
ไม่จั่วแล้ว
ไม่จั่วแล้วแล้วก็คำสั่งของบอสเลย
ไม่เรียกแล้วด้วย
ไม่เรียกไม่อะไรนั้น search โปเกมอน1ใบขึ้นมือครับผม
ครับผม
search เป็นนี่ครับผม เดนเดียฮิซุย V-Star ครับผม
ทำอะไรได้ครับเนี่ย
ไม่บอกจากนั้นวิวัฒนาการครับผมฮิซุยเดเดีย V เป็น V-Star เลยครับผม
ครับผม
และผมไม่พูดพร่ำทำเพลงผมใช้ความสามารถของ V-Star เลยครับผม
ครับผม
Star Perfume ครับผมบอกว่าสามารถนำโปเกมอนหญ้าครับผมโปเกมอนพืชหรือ Energy หญ้านะครับผมรวมกันมากสุด5ใบ
ครับ
ขึ้นมือได้เลย
อ๋อ
แข็งแกร่ง ผมเลย search เป็น5ใบนี้ครับผมเนี่ยเป็นมัสเคเนียมัสเคเนียแล้วก็
ครับผม
Energy 3ใบครับผม จากนั้นผมใช้ลูกอมประหลาดอีกทีหนึ่งครับผม
ครับผม
วิวัฒนาการเนี่ยฮะด้านหน้าให้กลายเป็นมัสเคเนียเลย
ครับผมหมูเลือดเยอะ
เลือดเยอะมากๆโดนเลยเครื่องก็ตาย
<laughs>
จากนั้นครับผมขอใช้ความสามารถของมัสเคเนียครับผม
ครับผม
บูเก้เมจิกครับผม
ฮะโบเก้
บอกว่าสามารถทิ้ง Energy หญ้าเนี่ยครับผม
ครับผม
แล้วก็วางตัวนั้น damage 3ตัวให้กับโปเกมอนบน bench ของอีกฝ่ายได้
คุณก็เลยวางใส่กิราติน่า
วางใส่คิวาวาดีกว่าครับนี่คิวาวาไหมครับจุกจิกจุกจิกครับผม
<laughs> ครับผม
จากนั้นครับผมใช้ความสามารถของมาเคลียร์อีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
บูเก้เมจิกครับผมทิ้งอีก1ใบ
ครับผม
วางให้กับคิวาวา
ตัวนี้
ตัวนั้นแหละวางเลยจากนั้นครับผมใช้ความสามารถของ Radiant Fudin ครับผมเทนสปูนครับผมสามารถเลือกโปเกมอน1ตัวเอาเม็ดน้ำ
ครับผม
damage มากสุด2ตัวจากตัวนั้นนะครับผมย้ายไปให้โปเกมอนอีกตัวได้
ครับ ครับผม
ผมก็ย้ายมาเม็ดนึงนี่มาให้กับอุอุครับผม
อ๋อ
แบบนี้จากนั้นผมโจมตีเลยครับผมสแคตเนลครับผม100 damage ครับผมใช้พลังงานใส2ลูกนี่ผมติด Double Turbo Energy ก็ได้เลย
ครับครับผม
100 damage ครับผมบวกกับถ้าอีกฝ่ายมีเม็ดน้ำ damage อยู่นะครับผมจะบวกเพิ่มอีก120เป็น220
ครับผม
damage ครับผม Double Turbo Energy ลดไป20เหลือ 200 damage ครับ
ครับ ว่าอู้หมดสภาพครับผม
ผมหยิบไพ่1ใบ
ครับผมผมนำคิววาขึ้นไปครับผม
แล้วผมก็พันแล้ว
เข้า turn จั่วครับผมผมใช้ความสามารถของโบทาวน์เลยครับผม
โอ้โหของดีอะ
ของดีครับผมนำเป็นว่าพื้นฐานนะครับผมที่ไม่มีกฎครับผมลงที่ตำแหน่ง bench ได้เลยไม่ลงครับผม
โอ้โห
จากนั้นครับผมคีวาวาครับผมคัดสรรบุปผาครับผม
ใช่เลยว่าไป
นำนี่ครับผมคำสั่งของบอสไปลอสครับผม
นี่ไม่ใช้แล้วเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช้แล้วจากนั้นครับผม การทดลองอะโคมาครับผม
โอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินคนนี้
เปิด5ใบครับผมเชือกหลบหนีคีวาวาครับผมไปลอส
โอเคไปรอนะ
โอ้โหลอส10แล้วเย้ผมลงยามิรามิครับผมที่ตำแหน่ง
10ใบแล้ว
bench เลย
ได้เลย
ติดเอจี้ให้เขาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไร
ผมจะทำอย่างนี้ครับเห็นสับเปลี่ยนนะผม
ครับผมโอ้หิว30
<laughs> คิว30ครับผมนำกิราติน่าขึ้นไปครับผมนี่ครับผมเรเดียนเกโคกาครับผม
ครับผม
การที่ซ่อนอยู่
เก่งกันตัว2
ครับผมตัว2กิราติน่าครับผมสตาร์เลคเวียมครับผม
ครับผม โอเคครับผม 110 ใบหมดสภาพไปเนาะ
ครับผม
โอ้
หยิบการ์ดรางวัล2ใบครับผม
ผมเลือกเอาเป็นมัสเคเนียครับตัวนี้ขึ้นไป
ครับผม
เข้าเรื่องจดการ์ดครับผมยากแล้วผมใช้โบทาวกันเลยครับผมนี่ใช้กันบ่อยๆดู
ครับผม ใช้กันบ่อยๆดูเด็ก
deck ผมลงมาเป็นนี่ครับนี่ฮะอีกใบ
เหนียวฮะ
วิวัฒนาการครับผมเนียโรตี
ครับผม
เป็นมัสเคเนีย
เป็นมัสคเนีย
จากนั้นครับผมความสามารถของมัสเคเนียนะครับผมบูเก้เมจิกครับผม
ครับผม
นี่ครับอันนี้จี้พืชลงคนนี้30ครับ
ครับผมเป็น50 damage โอ้กลับมาเท่าเดิมแล้วคุณ
โอเคจากนั้นเฮสบูนครับผมความสามารถครับผมย้ายคนนี้เม็ดหนึ่งมาให้กิราติน่าครับผม
ครับผม เอาโอ้
กลับมาเป็น 40เหมือนเดิม จากนั้นผมใช้บูเก้เมจิกอีกใบหนึ่งครับ
ครับผม
ทิ้งพลังงานใบหนึ่ง
ครับ
นี่ครับผมวาง30 damage
โอ้40เท่ากัน
วางนู่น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 โทษทีโทษที
เป็น70 damage ครับผม
คิดว่าจะหมดสภาพใช่หรือไม่
ใช่
โอเคผมว่าหยิบ1ไพรครับผม
คิดว่าวาตายคุณหยิบไพ่อย่างนี้ได้เลยเนี่ย
แข็งแกร่งมาละ
เก่งสุดๆ
จากนั้นผมใช้ support ครับคูราละครับผม
ครับผม
เก็บพลังงานกับโปเกมอนในกองทิ้งรวมกันมากสุดได้2ใบครับ4ใบรวมกัน4ใบสิ
โอ้อย่างละ2
อย่างละ2ขอเลือกเป็นนี่ครับผมพลังงาน2ใบแล้วก็เนียวฮะแล้วก็มัสเคเนียครับ
โอ้
จากนั้นครับผมมัสเคเนียนโจมตีเลยครับผมแคสเนลครับผม 100บวกกับ120ครับเพราะมีตัวดัม
ครับ
damage อยู่
ครับ
แล้วก็มี double Turbo Energy มันลดไป20ก็กลายเป็น200 damage ครับผม
โอ้ยแรง
แรงแรงดิ
แรงจริง
แรงจัดเลยแล้วก็
ครับผม
ผมผ่านแล้ว
เข้า turn จั่วครับผมผมใช้ Lost Whisper เลยครับผม
ครับผม
นำการ์ด1ใบครับผมจากบนมือไป Lost Zone ครับผมเลือก stadium หรือ item สวมใส่ครับผม1ใบไป Lost Zone ครับผมเลือกใบนี้เลยครับผม
โอเคครับผม
โบทาว
มีใบเดียวโอเคได้ครับ
จะเปลี่ยนโปเกมอนครับผม
โอ้โหหนีกันง่ายๆอย่างนี้เลยคุณ
หนีกันง่ายนี้ครับผมไม่อยากโดนตีแล้ว
โอเค
เอายามิรามิขึ้นไปครับผม
ครับผม
จากนั้นครับผมยามิรามิผมใช้ท่าโจมตีเลยครับผม
อ่ะฮะ
Lost Mine ครับผม
โอเคครับผม
หาก Lost ไม่ถึง10ก็ผมจะไม่สามารถใช้ได้ครับผม
อ่ะฮะ
วางตัวนับ damage 12 เม็ดบนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามครับผม
ได้ครับผม
ครับผมผมวางไว้ที่มานาฟี่ครับผม
7 เม็ดเปล่า
7 เม็ดเลยครับ
หรือเม็ดเดียว
7ครับ7 ครับ
7 เลยนะ
ผมไหว้ครับผมขอ7 เม็ดครับผม
7 เม็ดครับผมจะเหลืออีก
อยากวางอย่างนั้นวางไว้ที่เงียวฮะ5เลยครับ
5 เม็ดนะครับอย่างนี้มานาฟี่ผมก็จะหมดสภาพครับ
ครับผม ครับผมหยิบการ์ดรางวัล1ใบ
เขาเริ่มจั่วการ์ดครับผม คุณคิดผิดแล้วที่คุณเอากิราติน่าลงไป
ครับ โอ้ยคุณ
ผมใช้ลูกอมประหลาดครับผม
ไม่เดี๋ยว
วิวัฒนาการครับผมเนี่ยฮะตัวนี้กลายเป็นมัสเคเนียครับผม
อ้าว
จากนั้นผม
ครับผม
บูเก้เมจิกครับผม
ครับผม
ทิ้งไอจีหนึ่งใบครับผมเยนจีพืช30 damage ใส่กิราติน่าครับผม
โอ้ย240
อุ้ยแล้วก็มัสเคเนียอีกใบหนึ่งครับผมบูเก้เมจิกครับผม
ครับผม
อีก3ครับผมอีก30ครับผม
โอ้จะเป็นเท่าไหร่270
ใช่จะเป็น270จากนั้นผมใช้การ์ดพิเศษเลยครับผมอันนี้สุดยอดการ์ดครับผม
ครับ
กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผมผมสามารถ ทิ้งการ์ดมือ2ใบถึงจะใช้ได้ถาไม่ทิ้งใช้ไม่ได้เก็บพลังงานพื้นฐานจากในกองทิ้งได้มากสุด4ใบเลย
ครับ ครั้บ ครับผม โอ้โห
อ๋อ ผมทิ้งเป็นเนี่ยฮะกับมัสคเนียที่ผมเก็บขึ้นมาเมื่อกี้นั่นแหละ ทิ้งไปเลยครับผมเก็บ energy 4ใบ
กู้คืนพลังงานแบบพิเศษด้วย
พิเศษเลยดนจี
ครับผมเพิ่มไข่ดาว
<laughs> จากนั้นครับผม
ครับผม
บูเก้เบจิกอีกหนึ่งใบครับผม ผมทิ้งพลังงานหนึ่งใบครับผม
วางที่กิราติน่า
วางที่คิวาบาครับผม
โอ้โห
มั่วมั่วมั่ว
มั่วๆ
มั่วเลย
อย่างนี้กิราติน่าผมไม่ตายนะคุณ
จากนั้นผมขอใช้ความสามารถของเรเดียนฟูดินครับผมเพนสปูนครับผมผมสามารถย้ายเม็ดได้ครับผม1เม็ด
ครับผม ครับ
นี่แน่วางกันอย่างนี้แหละ
อ้าว
อย่างนี้ก็กิราติน่าจะมี280 damage
อ้าว
น็อกหมดสภาพครับผมผมได้2ไพ่แบบงงๆเฮ้ย
ตอนแรกว่ารอดแล้วนะคุณ
<laughs> ยอดเลยอะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับสุดยอดยังไงล่ะครับ
ยอดเลย ครับผม
สุดยอดตรงนี้ว่าตอนแรกผมไม่มี support ครับ
ครับผม
ผมหยิบจากไพ่ได้มาครับผมคีบานะครับผม
<laughs>
บอกว่าถ้าหาก turn ที่แล้วครับผมถ้าผมไม่มีโปเกมอนหมดสภาพผมจะใช้ไม่ได้
ครับผม
เมื่อกี้มี มานาฟีครับผมโดน น็อกไป
ใช่เหรอคุณ
หายไปไหนแล้วเนี่ยมานาฟี
ใช่เหรอคุณ
นี่ตรงนี้
อ๋อ
ผมก็สามารถเอา Energy พื้นฐานครับผมติดให้กับโปเกมอนของผม1ใบผมก็ติดให้กับมาสเคเนียตัวนี้ครับผม
ครับผม ครับผม
แล้วก็ search การ์ดที่ชอบ1ใบขึ้นมือครับผม search เป็นใบนี้ขึ้นมือครับผมไม่บอกด้วยว่าเป็นอะไร
ไม่บอกด้วย
ไม่บอก ติด Energy จากบนมือครับผมให้กับมาสเคเนียครับผมจากนั้นผมโจมตีเลยครับผมสแคนเนลครับผมสแคนเนล
ครับ
100 damage เท่านั้นครับเพราะว่าไม่มีตัวนั้น damage วางอยู่ มี Double Turbo Energy ลดไป20จะกลายเป็น80
อ๋อ
damage ครับแต่ว่ายามิรามิ80 damage พอดี
อ้าว
ก็หมดสภาพอยู่ดีครับผมนี่โดนไปพอดีคงพอดีคำคำนวณไว้หมดแล้วหยิบการ์ดรางวัลใบหนึ่งครับ
พอดีคำเลย ครับผมเข้า turn จั่วครับผมรู้จักเรเดียนลิซาดอนมั้ย
นี่ครับมีกบอยู่
เอ้าโอ้จบแล้วใช้เนสบอลครับผม
ครับผม
นำ Pokemon พื้นฐานหนึ่งใบจากในสำรับครับผมลงที่ตำแหน่ง bench ได้เลยครับผม
ว่าไป
กิราติน่าครับผม
โอ้โหได้เลยครับ
กระจก6ด้านนะมิลาเกตครับผม
ตึงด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 ึงเลย
ครับผมนำ Energy ครับผมพื้นฐาน2ใบครับผมที่สีแตกต่างกันติดให้โปเกมอนเราตามใจชอบครับผม
ครับผม
ติด Energy 1ใบครับผมให้กับกิราติน่าครับผม
โอ้โห ครับผมพร้อมเลยนะเนี่ยพร้อมเลยนะเนี่ย
พร้อมสุดๆการทดลองของอาโครมาครับผม
ครับผม
เปิดการ์ด5ใบครับผมนำสองใบไปล้อครับผม3ใบขึ้นมือ
หมดแล้วเนี่ย โอ้โหได้เหลือใบเดียวแล้วคุณ
ไม่กลัวคุณ
โอ้โห
เชือกหลบหนีครับผม
เชือกหลบหนีโอ้อัน้นี้ผมคุณเพิ่งลงใช่ไหม
โอ ใช่ใช่คุณ
ผมเพิ่งลงใช่ไหมแต่ว่าผมเอา
ใช่หรือเปล่า
เคนสปูนขึ้นไปก็ได้ครับผมนี่
ครับผม นำกิราติน่าขึ้นไปครับผม
เรเดียนฟูดินขึ้นไปครับผม เฮ้ยถ้าคุณไม่ตีผมผมจะตีคุณไม่ได้นะผมลงไม่ได้นะ
ครับผมวิวัฒนาการกิราติน่าวิสตา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ผมเพิ่งลงคุณลงคุณลง้
โอ ใช้ท่าโจมตีนะครับผมฉีกกระจุยครับผม160 damage ครับผม
160 damage นะครับผม
ครับผมไม่นำการต้านทานนะผมมาคิด กับโปเกมอนท่า damage นี้ครับผม
โอเคครับผมก็เรเดียนฟูดินมีเลือด130ครับก็จะหมดสภาพครับ
ครับผมหยิบการ์ดรางวัล1ใบ
ผมเลือกเอาเป็นฮิตซุยเรเดียนขึ้นไปครับผม
เฮ้ย
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม
ครับผม
เฮ้ยผมไม่จำเป็นต้องตีคุณหรอกตาเนี้ย ผมขอใช้ความสามารถของบลูเก้เมจิกครับผม
โอ้ ครับผม
นี่ครับผมมาร์คเนียทิ้ง30 damage ครับ
เอ้ยคุณจะมีจี้ถึงหรือเปล่าเมื่อกี้คุณก็ยิงไปเยอะอยู่
ผมใช้กู้คืนเลยนี่ครับผมแบบพิเศษทิ้ง 2ใบ
ฮะ
เก็บขึ้นมาอีกครั้งนึงครับผมหยิบมาแค่2ใบเดียวแหละครับ
โอ้
แล้วผมก็ใช้ความสามารถครับบุเก้เมจิกครับผมคลิกยิงอีก30ครับผม
ครับ ไม่ยิงตัวนี้ด้วย
ผมไม่ยิงครับผมเสียเวลาครับผม
หมดสภาพครับผม
ผมก็หยิบ1ไพ่สุดท้ายครับไม่จำเป็นต้องตี
โอ้
ลงไพ่สุดท้ายเป็นฮิซุย
<laughs> ตอนแรกผมนึกว่าไม่ตายนะตอนแรกอะ
<laughs> แน่นอนคุณคิดผิดแล้วที่คุณเอากิเลติน่าลงไป เอาละครับมาอยู่กับ deck มัสคเนียครับผมแล้วก็น้องแมวของเรานั่นเองเป็น starter ตัวท้าย
ครับผม
ตัวที่3ของบล็อกนะครับผมจะเห็นว่าความสามารถของมันก็คือการยิงปิ้ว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 โหสะใจมากครับผม
ปิ้ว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  ครับผม
ถ้าใครที่แบบชอบเล่นอารมณ์ประมาณอินเทเลียนของเมื่อ ตอนนี้ deck นี้ก็ยังอยู่นะอินเทเลียนครับผมก็จะคล้ายๆกันครับผมแต่ยิงแรงขึ้นมาหน่อย
ครับผม แรงมาหน่อย
ใช่ครับผมก็ตัว deck ก็หน้าตาประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นมัสคเนียซีเนี่ยฮะสี่ครับผมแล้วก็มีเนียโรตี
เนียวโรตีครับผม
<laughs> เนียโรเตครับผม
ครับผม
มา1ใบครับผมเอาไว้โววิวัฒนาการไต่ขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องใช้ลูกอมครับผม แล้วก็เราจะมีนี่ครับผมเอามาแก้บิกครับผมก็คือฮิซุยเดเดียครับผม
อ๋อ เดเดียครับผม
สามารถมี V Star ครับผม Star เพอร์ฟูสามารถ search Pokemon พืชหรือ Energy พืชครับผมรวมกันมากสุด5ใบได้
5 ใบเลย
ใช่ก็สามารถ search มาแบบตั้ง combo ตั้งบอร์ดกันโอ้โหระเบิดระเบ้อ
ครับผม ระเบิดระเบ้อเลย
เมื่อกี้กดทีคือ full เลยยิงกันมันเลยครับผม
ใช่ครับผม
แล้วจะมีเนโอแลนด์1ตัวครับผมเอามาหา support แก้บิกครับผมมิวครับผม
ครับผม
ตัวนี้เปิด6หยิบ item ครับผมเอา
เอามาแก้บิก
มาหาลูกอมเอามาแก้บิกเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
จะได้แปลงร่างเป็นมาสเคเนียได้ง่ายๆครับผม
ครับผม
เรเดียนฟูดิน
พูดดิเอามาแก้บิก
ไม่ <laughs> ตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วตัวนี้เป็นตัวเอามา combo เราครับผม
ครับผม
อยากที่เห็นในคลิปก็คือเรายิงบางทีเราอาจจะยิงเกินยิงขาด
ครับ
เราก็ให้ตัวนี้ครับมาเติมเต็ม damage ให้เราได้หรือไม่ก็ย้ายมาไว้ข้างหน้าเพื่อให้มาเคเนียตีแรงได้
เติมเต็ม ครับผม
ประมาณนี้ครับผมไปท้ายมานาฟีครับผมอันนี้ก็คือเอามากันไม่แก้บิก <laughs>
<laughs> ไม่เติม damage ด้วย
อันนี้ก็จะมาเอาไว้กันพวกเหนียวฮะอะไรพวกนี้ครับผมโดนได้อยู่นะ
ครับ โดนตัวอะไรครับคุณ
โดนเรเดียนเกโคกะครับผม <laughs> หรือตัวอื่นก็ได้ที่ตีเบนได้นะครับผม
ครับผม
ต่อไปเป็น item ครับผมก็เดิมๆเลย Level Ball Level Ball นี่เรา search ได้เกือบจะทั้ง deck เลยครับผม
ครับผม
ก็คือพวกตัวเล็กๆที่เอามาตั้งบอร์ด
ครับ
เพราะงั้นเราเลยใส่มาสัก2ใบก่อน
แต่คุณ search ตัวนี้ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่เอาตัวเล็กๆดิผมบอกอยู่ตัวเล็ก
อ๋อ
Nest Ball
ครับ
นี่ก็สำคัญมากครับเพราะ deck เราเป็น deck ตั้งบอร์ดครับเราต้องตั้งเหนียวไฮเยอะๆใส่ 4เลย
ครับ
Hyper Ball 3ใบครับผมเอามาโวครับผมที่ใส่เพียงแค่3ใบก็เพราะว่าถ้าสมมุติเรา หาเดเดียมาได้แล้วครับผมตัวอื่นเดี๋ยวมันก็ตามมาเองครับไม่ต้องดิสเลยครับผม
ครับ <laughs>
หามา5ใบแน่นอน
อ๋อ
กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผมอันนี้เป็นของใหม่แข็งแกร่งมากครับผมทิ้ง2เก็บพลังงานพื้นฐานจากในกองทิ้ง4ใบ
ครับผม โอ
เอามา
้
combo ดิ้งติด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 เรื่อยๆ
ครับผมพิเศษไข่ดาว
โปเกเกีย 3.0 ครับผม
ครับผม
อันนี้ใส่มากันบิกครับผม
กันพิกอีกแล้ว
ใส่มาเปิด7ใช่มาหางานวิจัยครับผมเมื่อจั่วรัวๆโอเคครับผมแล้วก็สับเปลี่ยน
ครับ
Pokemon deck เราพอโตแล้วขั้นหนี2ครับผม
ครับ
หนีลำบากครับก็ใส่ไว้หน่อย อันนี้ก็เหมือนกันของเทพมากผมชอบมาก
โบทาว
โบทาครับผมสามารถนำโปเกมอนที่ไม่มีกฎที่เป็นพื้นฐาน1ใบมาลงที่ bench ได้เลยเป็นเหมือนเดสบอลเลย
โอ้ดีมาก
แข็งแกร่งใช่ครับผมชอบใช้มากครับผมใบนี้ บล็อกหน้ามาโหแพงแน่นอนต่อไปเป็น Heavy Ball แห่งฮิซุยครับผมเอามากันตัวเล็กติดไพ่แล้วก็เชือกหลบหนีครับผมตามมาตรฐาน
เอามาหนีเหมือนเดิม
ต่อไปเป็น support ครับ support ก็คือ4งานวิจัยของศาสตราจารย์เลยครับผม
ครับผม
ลำให้มือหมดแล้วก็ทิ้งจั่วได้เลยครับผม
ครับ
แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นจัสครับผม อันนี้ผู้ตัดสิน
จัด จัดครับ
จัสครับ
อ่า
ผู้ตัดสินเอาไว้ ต้องบอกว่าเป็นของแก้ได้หลายหลาย deck เนาะแล้วก็เป็นของจั่วของเราด้วย
โอ้
แล้วก็คำสั่งของบอสครับผม
สองใบ
เอาไว้ ลากตัวข้างหลังมาตีเพราะว่าตัวนี้ก็คือเรายิงได้แค่ bench ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันตีใส่ตัวที่มี damage เจ็บแรงขึ้น
ครับ
ก็เลยต้องแบบดิส วางเม็ดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยบอสลากมาฆ่าได้
อ๋อ
ประมาณนี้ครับยุ่งยาก
ไม่เห็นคุณใช้กับผมเลย
โอ้ผมยิงรัวๆมันนะ
<laughs>
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นซูซิจิคิวนะแล้วก็คูราระครับผมเป็นแบบ
อ่าเทคการ์ด
สามัญพื้นฐานใช่ครับผม Energy ก็จะเป็น Double Turbo Energy 4ใบแล้วก็จี้พืช6ใบครับผม
หกใบเองเหรอเนี่ย
6ใบครับผมมันขึ้นมาพอดีก็เก็บได้มันเก็บได้รัวๆคุณเก็บดี 4ใบ
อืม
Double Turbo Energy นี่คือเสียบให้มาคาเนียทีเดียวก็ตีได้เลย
อ๋อ
deck ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับผมก็
ครับผม
เน้นยิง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 แล้วก็ข้ามไผ่เอาครับผม
ครับ
deck บาง deck ที่แบบมานาฟี่มาตั้งเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะ
ไม่มี
<laughs> เอามาตั้งไปก็เท่านั้นครับเพราะว่ามันเป็นวางเม็ดนะ
ครับผม
โอเคครับผมประมาณนี้ครับก็สำหรับใครที่สนใจ deck นี้นะครับผมตอนนี้บล็อก Triple Breed ของเราเปิดให้ pre-order เรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
สามารถมาสั่งจองเพื่อไปเปิดหา เหนียวฮะ
ใช่ครับ
มัสคเนียได้เลย
เหนียวไก่
ใช่ครับผมแล้วก็ พอตอนบล็อกออกแล้วเปิดได้อะไรมาปุ๊บอยากปรึกษานะครับจัด deck ทักมาที่เพจเราได้เลย
หรือมาอวดกันได้
ในเพจ CaptainCards นะครับผม
ครับผม
ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม deck ต่อไปจะเป็น deck แบบไหนนะครับผมฝากติดตามด้วยกดกระดิ่งรอไว้เลย
ได้เลยครับ
นะเดี๋ยวมาเด้งขึ้นมาเองขอบคุณครับวันนี้ก็เดี๋ยวพี่อาร์มกับพี่เอสก็ลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ เอ้า
<laughs>
ไม่มีมาเล่นโปเกมอนกันหน่อยเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ้าว
แต่ม้าช้ากว่าลานะ เพราะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?